สวัสดีครับวันนี้มาพบกับโค้ชกรอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้เราจะมีการสอนเทคนิคในการ body balance นะครับ เกี่ยวกับการทรงตัวการสไลด์ด้านข้าง นะครับ การวิ่งสไลด์ด้านข้าง เพื่อที่จะให้การทรงตัวของเราดีหรือความคล่องแคล่วนะฝึก ความคล่องแคล่วแล้วก็ฝึกการ speed ด้วยนะครับ โดยที่เราจะมี กรวยตั้ง ให้ฝึกสไลด์ด้านข้างนะครับ ไปจนสุดแล้วก็ถึงตรงก็ speed นะครับ แล้วกลับมานะครับ ที่เราทำเป็น2ทีมนี่ก็เพื่อที่จะให้มีการ แข่งขัน เพื่อให้มี การกระตุ้นให้ เรามีคู่ต่อสู้ที่ต้องแข่งขันต้องวิ่งแข่งนะครับ และที่สำคัญท่าที่ถูกต้องนะครับ แล้วก็ความคล่องตัว สไลด์ข้างนะครับ แซกแล้วก็วิ่ง speed ไปมา ลงกลวยแล้ววิ่งกลับมาสไลด์กลับอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็แตะเพื่อนในทีมที่จะไปต่อนะครับ การฝึกข้อเท้าแล้วก็ให้เรา ฝึกการสไลด์ข้างที่ถูกต้องนะครับ โดย เท้าที่ตามต้องชิดเท้าด้านหน้าที่นำไปนะครับ สลับไปซ้ายขวานะครับ น้องๆก็สามารถไปฝึกได้นะครับ เป็นการ ควบคุม body balance แล้วก็การทรงตัวของร่างกายเราด้วยนะครับ สีเหลืองก็จะเป็นการสไลด์ด้านข้างนะครับ ถึงกรวยสีขาวก็ speed นะครับ speed กับสีเหลืองก็วิ่งกลับมาเพื่อจะสไลด์ด้านข้าง แล้วแต่เพื่อนในทีม เมื่อมี2ทีม ที่จะมีการแข่งขันกันทำให้มี การกระตุ้นให้เด็กที่จะตั้งใจเป็นพิเศษแล้วก็ ที่จะมีคู่ต่อสู้นะครับแล้วก็ ฝึกความ คล่องแคล่วแล้วก็กระตือรือร้น และความพร้อมของร่างกายนะครับ ก็ขอให้เด็กๆน้องๆนำไปฝึกฝนกันนะครับ เพื่อที่จะให้เรามี ทักษะมากขึ้นแล้วก็ ให้เรา มั่นใจในสิ่งที่เราตั้งใจฝึกซ้อม ก็จะออกมาดีนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับแล้วก็เราจะมีคลิปใหม่ๆต่อไปในให้ท่านติดตามต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ